สวัสดีครับมาพบกับช่างน้อยการาจครับวันนี้มาพบกับ ISUZU360 การตั้งเบรกนะครับ ก็ถอด บังฝุ่นออกนะครับ ปัญหาเบรกดึงซ้ายดึงขวา หน้าจับก่อนก็ตั้ง เดี๋ยวช่างน้อยจะตั้งให้ดูนะครับ ถอดแผงบังฝุ่นออกก่อนนะครับ ครับก็ถอด บังฝุ่นออกแล้วนะครับปัญหาตอนนี้คือรถคันนี้คือ ล้อหน้าจับก่อนนะครับ ดูระยะเบรกนะครับ เบรกชิดมากทำให้เวลาเบรก หน้าจะจับก่อนรถจะคะมำหน้านะครับ ก็ให้งัด ตั้งเบรกตามเข็มนาฬิกานะครับนี่ รูงัดนะครับรูงัดตั้ง กระบอกเบรกตั้งเบรก ก็ให้งัดขึ้นนะครับ จะตั้งให้เบรกหน้าห่างกว่า ค่อยๆงัดนะครับ จะมีเป็นเฟืองอยู่ด้านในนะครับ ค่อยๆงัด ไม่มีใครจับกล้องให้นะครับ ค่อยงัดเบรกก็จะเริ่มห่าง ตั้งสองด้านเลยนะครับ ด้านนี้แล้วก็ด้านหลังสองฝั่ง ก็จะมีช่องเหมือนกัน ค่อยงัดไป เบรกก็จะเริ่มห่าง ปัญหาเบรกดึงซ้ายดึงขวาล้อหน้า จับไม่เท่ากันนะครับ ก็ตั้งได้สามารถตั้งได้ เบรกก็เริ่มจะมีช่องห่างแล้ว แก้ปัญหาเบรกดึงนะครับดึงซ้ายดึงขวา ล้อหน้าจับก่อนช่างน้อยจะตั้งประมาณนี้นะครับ ซ้ายขวาเหมือนกัน ก็ ฝากเป็นความรู้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างน้อยการาจด้วยครับ
มีเบอร์จบนะ มีโทรหากี่